สู่รายการปนัดดากำลังสองและในช่วงนี้ Trick and Tips ค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของความสวยความงามนะคะ ก็ต้องสาวสวยประจำรายการของเรา น้องจุ๊บภัทราอธิราชกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ปนัดดาทั้งสองนะคะ วันนี้เคล็ดลับความงามที่ตุ๊กจะมาเผยแพร่หรือบอกต่อกันนะคะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นความงามทั่วทั้งเรือนร่าง
อืม
ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยทีเดียวค่ะ เป็นความงามที่ต้องบอกว่ามากับความสวยใสและดูอ่อนเยาว์อ่อนกว่าวัยแน่นอน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ พบกับแขกรับเชิญสาวสวยท่านนี้ก่อนเลยดีกว่า คุณไพลินอาสานอกหรือว่าคุณพลอยเจ้าของแบรนด์ AuraBright ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ออร่าจริงๆนะคะแขกรับเชิญของเราสาวสวยจริงๆนะคะ
ออร่าจริงๆเห็นไหม
ต้องถามเลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจด้านความสวยความงามเนี่ยมีจุดเริ่มต้นอย่างไรคะ
ค่ะก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าพลอยเป็นคนโคราชค่ะก็ทีนี้ปุ๊บในเขตพื้นที่ของจังหวัดพลอยอะค่ะก็จะมีอาหารเสริมขายกันหลายตัวเลยทีนี้ก็ยังขาดอาหารเสริมที่เกี่ยวกับช่วยในเรื่องของด้านผิวพรรณนะคะพลอยก็เลยคิดว่าอะตอนนี้ตลาดที่จังหวัดเรายังไม่มีนะเราเป็นคนเริ่มต้นกันก่อนดีไหมถ้าเราเริ่มก่อนเราก็จะได้เปรียบก่อนค่ะพลอยก็เลยคิดว่าเราลองมาทำกันตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยชอบทาครีมทาผิวกันเราก็ในรูปแบบรับประทานกันดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ได้เปรียบ
ค่ะ ดังนั้นต้องถามเลยละค่ะ เพราะว่าตัวจริงเนี่ยก็คือเราเห็นตรงนี้เลยนะว่าผิวสวยใส
ค่ะ
ผิวใสมากใช่
เนียนมากเลยอะนะคะ ดูมีออร่าจริงๆเลยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ดูแลตัวเองยังไง
ก็คือ อย่างแรกเลยนะคะเราก็ดูว่าตัวไหนที่เหมาะกับเราเราเป็นคนที่ผิวไม่ขาวไม่สม่ำเสมอคืออย่างแรกก็คือเราอยู่ต่างจังหวัดนะเนาะคะ การโดนแดดก็คือถือว่าเป็นเรื่องประจำของเราอยู่แล้วผิวก็จะไม่สม่ำเสมอมีด่างบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การทานอาหารเสริมที่บางทีมันผิวมันไวต่อแสงใช่ไหมคะเราก็เลือกทานอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านแสงแดดด้วย
อืม
ค่ะช่วยทำให้ผิวแข็งแรง
นะคะ อย่างนั้นสูตรความงามที่จะมาบอกในวันนี้ขอถามนิดนึงว่าสารสกัดหลักๆนี่มีอะไรบ้างคะ
เป็น L-glutathione ค่ะแล้วก็จะเป็นโคเอนไซม์
ค่ะ
Q10 ค่ะซึ่ง L-glutathione นะคะก็จะอยู่ในปริมาณที่กรมองค์การอาหารและยานะคะกำหนดไว้ก็คือ250 มิลลิกรัมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นสารสกัดจากเปลือกสนนะคะแล้วก็จะเป็น ascorbic acid ค่ะแล้วก็จะเป็น alpha lipoic acid แล้วก็จะเป็นโคเอนไซม์ Q10 ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
อืม
ซึ่งสารสกัดแต่ละตัวเนี่ยมีสรรพคุณช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะก็อย่างตัวแรกเลยก็จะเป็นแอลกลูตาไทโอนก็อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าจะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส สารสกัดจากเปลือกสนเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการ รักษาสภาพของเซลล์ค่ะคือไม่ทำให้มันเสื่อมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นโคเอนไซม์ Q10 ก็จะช่วยในเรื่องของการ ลดริ้วรอยค่ะ
เขาเรียกว่าบำรุงจากภายในกันแล้วเนี่ย บำรุงจากด้านนอกก็ต้องใส่ใจด้วย เห็นบอกมีเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือพลอยจะเป็นคนที่ผิวหน้าไม่เรียบเนียนพลอยก็เลยคิดว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ไหนดีนะก็เลยมาลองใช้ตัว Sleeping Mask เพราะว่าการฟื้นฟูผิวในช่วงของเวลากลางคืนก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญเพราะว่าเวลากลางวันนั้นเราก็เจอทั้งแสงแดดทั้งม
ค่ะ
มลภาวะอะไรเงี้ยเนาะ
ลภาวะพลอยคิดว่างั้นตอนกลางคืนเราก็มาร์กหน้าเนาะช่วยกัน ในเรื่องของผิวหน้าเนี่ยก็จะ มาร์กก็จะเป็นสูตรเข้มข้น
ทีนี้ถ้าบอกว่ามันดีอย่างนี้สามารถฟื้นฟูบำรุงผิวเราได้สารสกัดฟื้นฟูผิวนี่มีอะไรบ้างแล้วก็มีสรรพคุณอะไรบ้างคะ
ก็จุดเด่นเลยก็จะเป็นสาหร่ายค่ะแล้วก็จะเป็นแพลงก์ตอน
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นวิตามินซีวิตามินอีค่ะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นต้องถามถึงมาตรฐานการรับรองการผลิตมีอะไรบ้าง
ค่ะ สินค้าของเรานะคะก็จะมีการรับรองจากกรมอาหารและยาค่ะ ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีใบรับรองจากทางโรงงานว่าเราเป็นผู้จัดจำหน่ายอย่างถูกต้องค่ะ แล้วก็ทางโรงงานของเรานั้นก็มี GMP แล้วก็ ISO อย่างถูกต้องค่ะ ได้รับมาตรฐาน